พี่น้องครับ ตอนนี้ถือว่าเป็นหนังคนละม้วนก็ว่าได้นะครับ เพจใหญ่เพจดัง เพิ่นขุดหลักฐานขึ้นมาแล้วครับอย่างชัดเจนนะครับว่า เพิ่นได้เอาลูกหลาน มาเฮ็ดคอนเทนต์บ่ครับ ในการหารายได้บ่ครับ เดี๋ยวผมสิเปิดให้พี่น้องฟังเด้อครับเด้อ
ป้าป้าเจียวเงินห้าแสนจากน้ำพักน้ำแรงเนี่ยต้องขอบคุณคนนี้เลยนะทำให้ป้ามีรายได้จากอ่า YouTube จากเพจนะคะน้ำพักน้ำแรง
ก็มีมี
บริวารอ่านก็พี่น้องเป็นแรงบันดาลใจ
พี่น้องได้ยินบ่ครับ นี่คือสิ่งที่เพิ่นได้นะครับ จากการเฮ็ดเพจกับ YouTube นี่คือคลิปที่อดีตภรรยาผู้ใหญ่บ้านเนาะครับ คนก็เอามาลงในแพลตฟอร์มหนึ่งเนาะครับ คนก็ได้เว้าถกเถียงกันในเรื่องนี้นะครับว่าเรื่องที่แท้จริงนี่เพิ่นได้เอามาเฮ็ดคอนเทนต์บ่ครับ เออลุงเป็นหยังคือได้เอามาเว้ามาว่านะบ่อยากให้เฮ็ดคอนเทนต์ที่แท้รายได้ส่วนใหญ่เด้อครับ ผมบอกเลยว่ามาจากส่วนนี้แหละครับแม่นเพิ่นสิโชว์ว่า แต่ก่อนหรือว่าเพิ่นเฮ็ดธุรกิจขายโรงสีนี่มาจนร่ำรวยแล้วก็ตามเด้อครับเด้อแต่ส่วนนี้ผมบอกเลยว่าบ่กล่าวถึงบ่ได้ครับ มันได้หลายจริงครับ มันลงทุนหยังแหน่ครับ ผมถามจริงๆนี่ ลงทุนก็สิแต่ค่าโทรศัพท์นั่นตั่วครับ เน็ตนั่นแหม เออ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นที่ว่าเอาลูกเอาหลานไปเฮ็ดคอนเทนต์นี่ มันบ่สมควรสิว่ากันครับ เพราะว่าตัวเจ้าของยังเฮ็ดยังหารายได้กับส่วนนี้อยู่ ถ้าตัวเจ้าของบ่เฮ็ดน่ะไปอยู่แต่ขายโรงสีนั่นก็ว่ากันครับ ถ้าบ่ซั้นก็เฮ็ดคอนเทนต์โรงสีก็ว่าไป นี่คือหลายๆคนคิดแบบนี้นะครับ แต่ไผสิคิดจั่งใดก็บ่ฮู้ดอกครับ มันเป็นความคิดเห็นส่วนตัว ซึ่งหลักฐานมันก็มีจั่งซี้ล่ะครับ อย่างชัดเจน หลายๆคนน่ะนะเห็นแล้วล่ะครับ คนก็ฮู้กันทั้งนั้นนะครับ เพียงแค่เฮาหลงประเด็นซื่อๆเด้ เออ ป้านั่นหลงประเด็นว่าลุงนั่นไปเว้าอิหยังจั่งซั้นนะครับ มันแม่นอยู่บ่ เออ มันถูกอยู่บ่ โพสต์จั่งซี้ก็รู้ล่ะครับว่าสิสื่ออิหยัง เออ สื่อว่าตัวเจ้าของมี สื่อว่าตัวเจ้าของบ่ได้เฮ็ดยูทอก YouTube บูหรือว่าเพจบ่ ผมอยากรู้คือกันครับ อืม หลายๆคนก็มองแบบนี้ล่ะครับ ความเป็นจริงแล้วเราก็ต้องยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั่นล่ะครับ เฮ็ดก็ว่าเฮ็ดครับ แต่ว่าสิไปกีดกันเรื่องพ่อ เอ่อ ลูกเขานั่นบ่ได้ครับ เฮ็ดก็บ่แม่นว่าเลาก็บ่ได้เอาไปโดนเดะล่ะครับ บ่แม่นเอาไปเป็นมื้อสองมื้อสามมื้อเดะ ก็คือเอาไปแค่นั้นซื่อๆแหม แต่ว่าเป็นหยังคือเป็นฟืนเป็นไฟแท้ ก็แปลกเดะครับ ลองลงมาอีกเบิ่งครับ ถ้าคนบ่ไปคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ มีหลายๆคอมเมนต์นี่ครับที่ให้ความเห็นเป็นที่น่าสนใจเป็นอย่างมากเลยครับ เกี่ยวกับสิทธิ์ต่างๆนี่แหละครับของผู้ใหญ่บ้านเราเพิ่งสิได้รับ แต่ว่าครั้งนี้ถ้าเราฟ้องมาแล้วเนาะครับเนาะ สิทธิ์ทุกอย่างนั่นครับ ผู้ใดสิมาถ่ายรูปลูกรูปหยังลาวนั่น นั่นล่ะครับ ที่นี่สิทำมาหากินแบบใดครับบาดนี้ ให้คิดเบิ่งเด้อบาดนี้ หลังจากที่เฮาคิดว่าตัวเจ้าของแน่ ไปถ่ายรูปเพิ่นแล้ว คิดว่าบ่ได้เงินได้คำ เป็นจั่งใดครับ คลิปหรือว่าหลักฐานเนี่ยมันมัดตัวเจ้าของอยู่แล้วครับ ถ้าตัวเจ้าของบ่เฮ็ด นั่นจั่งว่าครับ นี่มันเฮ็ด มันเอาความจริงออกมาเว้าสิดีนะครับ บ่ต้องมาอวดว่า เออ ได้มาจากไสดอกครับ ทุกคนน่ะ แม่นเพิ่นบ่ได้ร่ำรวย แต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดแบบนี้มา มันก็สามารถสร้างเนื้อสร้างตัวเจ้าของได้แล้วล่ะครับ หยังบ่หยังเด้อครับ ผมสิบอกว่า ความจริงคือสิ่งบ่ตาย ถ้าคิดว่าตัวเจ้าของบ่ได้เฮ็ดแบบนี้ ก็เถียงมาเบิ่งครับ เถียงได้เลยครับ หลักฐานมันมีนั่นล่ะครับ เบิ่งแพลตฟอร์มต่างๆ คนดึงข้อมูลมาบักหลายครับ เพียงแค่สิยอมรับบ่ กล้าบ่แค่นั้นล่ะครับ กล้าเถียงบ่ กับสื่อโซเชียลนี่เอา ถ้าเพิ่นขุดขึ้นมานี่ นั่นล่ะครับ นี่แค่เบาๆเด้ครับ มันมีคลิปหลายกว่านั้นพุ่นเด้ อืม อย่าว่าเด้อครับ อย่าสว่าบ่ได้เอาลูกเพิ่นมาทำมาหากิน มันบ่แม่นครับ เพิ่นเอาลูกมาหลานมาทำมาหากินเนี่ย มันชัดเจนครับ อืม ขออนุญาตเพิ่นบ่ครับ นั่นล่ะครับ มันเรื่องจั่งซี้ แค่นี้มันคุยกันดีๆมันก็ได้ บ่ต้องจำเป็นต้องมาโชว์ออฟหรอกครับ นี่เขาเรียกว่าแสดงกล้ามดากโชว์ครับ ให้คนอื่นเห็น บอกง่ายๆแสดงความโง่ตัวเจ้าของออกมา มันเป็นจั่งใดครับบาดนี้ ถ้าสิเฮ็ดหยังเลยครับ เบิ่งก่อนแน่ว่า เจ้าของนี่สิทธิ์ขนาดใด อย่าสิคิดแค่อารมณ์ตัวเจ้าของ อยู่ส่ำนั้นหนึ่งบ่ครับ นั่นล่ะครับสิ่งที่ต้องเจอเผชิญก็ว่ากันไปแล้วครับ ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเจอแบบนี้บ่อยู่ได้ก็อยู่ไปครับ คนเก่งลงอีกเบิ่งครับ มีแท้ล่ะครับหลักฐานน่ะอยู่ที่สิเอามาเว้าอีกบ่แค่นั้นล่ะครับ มันจั่งได้รู้ตัว ขอบคุณหลายๆเลยครับที่เฮ็ดแบบนี้ขึ้นมาให้สังคมได้รู้ตัวครับว่าผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเลามีสิทธิ์เฮ็ดอิหยังครับ มันสิได้ชัดเจนครับ มันสิบ่เป็นที่คาราคาซังสิไปว่าเลาบ่ได้อืมให้มันรู้โลดครับบาดนี้แบ่งแบ่งให้มันเบิดเลยครับ มันจั่งสิบ่ยากไม้จิ้มแข้วอันเดียวก็แบ่งครับอืมสุดบ่ครับที่นี่บาดนี้เว้าง่ายๆอย่าจื่อเฮ็ดดู๋ๆครับสิ่งที่ตัวเจ้าของบ่ได้มีอิหยังต้องไปเกี่ยวพันกับเพิ่นน่ะแทนที่ที่สร้างอิหยังก็อยู่ม่อแมะแล้วบ่อยู่นี่แหละครับความอยากดังอยากให้ตัวเจ้าของมีคนติดตอกติดตามหลายก็เข้าใจอยู่ดอกครับอืมสมความมุ่งมั่นปรารถนาของท่านแล้วเนาะเออเฮ็ดไปครับแนวใดที่คิดว่ามันดีนั่นครับอย่าสิไปเฮ็ดแค่ส่ำนี้ซื่อๆฆ่าตัวเจ้าของตายง่ายๆครับเรื่องแบบนี้อืมถ้าคนอื่นได้รับรู้ถ้าเขาได้ขุดขึ้นมานั่นน่ะนั่นล่ะครับมันบ่มีหน้าสิไปเบิ่งผู้ใดดอกครับมีแต่แนวชัดเจนออกมาทุกอย่างซุแนวล่ะครับหลักฐานมันมีครับสุดท้ายไผล่ะครับอยู่บ่ได้ตัวเจ้าของเองนั่นล่ะครับที่เอามาแสดงไปเว้าไปนั่นไปนี่สุดท้ายจบครับตายเพราะปากตัวเจ้าของนี่แหละครับเขาเอิ้นว่าสุภาษิตนี่มันใช้ได้เสมอครับปลาหมอตายเพราะปากครับ